ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกด้วย ก็ขอฝากกดไลค์ฝากไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้เนมด้วยนะคะ ก็วันนี้เนมจะมารีวิวเซิร์ฟ ลืมชื่อเซิร์ฟเลยประเด็น เดี๋ยวเนมจะทิ้งลิงก์ IP เซิร์ฟไว้ด้านล่างนะคะ โอเค เมื่อกี้ไป PVP มาดูดาบจะพังเลยอีกนิดเดียวจะตก ถ้าถามว่าทำไมแหลกจังไม่เนมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะทำไมถึงแหลกเลิกหายแหลกละ ก็ยังกระตุกนิดหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ไปเลย โอ้โหเฮียตกใจ อาจจะไม่ตีเขาเนื่องจากเขาเป็นผู้ชายตีไปแล้วขอโทษโอ้ย ถ้าเนมไม่แหลกมันจะเป็นอะไรที่ดี ตีรัวๆตีรัวๆไม่รู้อะไม่เข้าใจทำไมเป็นไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมแหลก เสียงไม่โคตรเหมือนแบบขึ้นจมูกมากเลยเนมไม่สบาย เฮ้อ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  เซิร์ฟนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบเซิร์ฟ PVP เน้นเรื่อง PVP มากกว่า เนาะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นที่เลือกเพศ ถ้าผู้ชมอยากมีพักแบบนี้ เดี๋ยว เนมเอาพักให้ ทายดู เนมไม่มีพักนี่หว่า ไปเลยเดี๋ยวไปเอาพัก ทำ TP ไปได้นะ TP ไปไม่ได้ โอ๊ย มันไปไม่ได้อะไม่รู้เพราะอะไรแต่ไม่เป็นไรเนม set home ไว้ โอเค นี่นะคะ นี่จะเป็นพัก ต่างๆ ให้เลือกหญิงชาย หญิงชาย อะไรอย่างนี้ ชื่อพักแต่ละพักนี่อเฟกมากเลยน้ำตาจะไหล เนมพักอันนี้ โอเค ลองพิมพ์ พิมพ์ไม่ได้ ไปเดี๋ยวไปดูรีวิวเซิร์ฟกันเลยดีกว่า เซิร์ฟนี้นะคะ คนจะเต็มเร็วมาก ตอนนั้นเอมาตอนเช้าเต็มแล้วอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนเยอะจัง ถามมาเยอะทำไมคนเยอะก็มันหนุกอะ เนาะ ตัวนี้จะเป็นด้านกฎนะคะ กฎต่างๆของเซิร์ฟ ปรับเยอะไหม ก็พอได้อะ กฎเยอะดีใช้ได้ นี่แอดมินเนี่ยไม่เคยเจอคนนี้เลย เข้าเกมมานานหลายวันแล้วไม่เคยเจอเลย อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ พวกรับจ้างทำเซิร์ฟมั้งเนี่ยก็ไม่แน่ใจ นี่จะเป็นพวกคำสั่งนะ ดูคำสั่งต่างๆจะมาดูตรงนี้ แต่ว่าคำสั่งในนี้มันติดไม่ครบ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ มันไม่มีให้เงินใช่ไหม ทีเนี้ยพอเขาอัปเดตใหม่อ่ะ มันมีให้เงินเลยเว้ย เนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่วนเนมีเงินเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวตั้งแต่เล่น PVP มาไม่ได้ดูเงินตัวเองเลย เงินเกี้ยไปกับโผบ้านอ่ะ บ้านเนแม่ง มีปัญหา ลบโพ ลบโพ ลบโพอย่างเดียวเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โห มี140,000อ๋อ ใช่ นี่เนมจะแนะนำนะคะ คนที่มาครั้งแรกแนะนำให้ขายปลาเนาะ ขายปลาขายตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย พวกนี้เกะกะมากเลย จบ นี่ค่ะ ขายปลาขายตรงนี้นะคะ มันไอ้หน้า200 บาท 64 อันเนาะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ เพราะว่าเนมไอ้นั่น ปิด ใช้หูฟัง ส่วนนี้จะเป็นที่ขาย เห็นป่ะ 30 อันได้ตั้ง700เนี่ย เยอะปะล่ะ ส่วนไอเทมนะคะ ถามแพงไหมก็นิดหน่อยนะคะ แพงพอได้ เพราะว่าเพชร1ก้อนตั้ง500 กว่า 500 กว่า ถ้าไปเรียกเซิร์ฟอื่น32 ก้อนหมื่นกว่าพันกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เคยจะเป็น โอ้ ธนู 2,000 เนาะ ไอ้ธนู กี่พันว่าลืม 3 ส่วนนี้จะเป็นพวกขายของต่างๆ พวกขายหิน ขายอะไรอย่างงี้เนาะ หอหีบสระอีนอหนูหิน <laughs> เนี่ย ไอ้นั่นไง ซ้ำซ้ำซ้ำเนาะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นพวกโต๊ะเอนชาร์ต ที่เนมถามว่าทำไมถึงมาอัดตอนเช้า ถ้าอัดตอนเย็นเนมขึ้นเนมจะแหลกกว่านี้อีก อันนี้จะเป็นที่ขายของ แต่ว่าขายไดมอนด์ดีที่สุด 15 ก้อน ได้ตั้ง 5,000 แล้วก็เหล็กเนาะ เหล็กได้ 3,000 ใช่ ถูกต้อง ส่วนนี้จะเป็นพวกเมล็ดผักต่างๆ เมื่อกี้ที่เนมไปที่มันเป็น PVP อะเนมตายหากี่รอบก็ไม่รู้ โอเค ไป เดี๋ยวเนมพาไปดูบ้านเนมเนาะ อ้อเนมจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะเล่นเกมนี้ก็เล่นมาได้นะหาเนมได้ทุกเมื่อเนาะ ปึ๊บ ชื่อโฮมสั้นๆขี้เนมขี้ลืม นี่บ้านเนมเล็กมากอะเนมต้องขยายแล้วอะ ส่วนด้านตรงนี้นะคะเป็นเตาเผา <laughs> เหมือนบ้านสำหรับเตาเผาไม่ใช่บ้านคนอยู่อะ เดี๋ยวเซิร์ฟอะไรนั่นเดี๋ยวโอเคหายละ นี่อันนี้บ้านเพื่อนที่จริงมันเป็นทางเชื่อมเว้ยเนมไม่ให้มันมาเว้ยก็ไม่ใช่บ้านเพื่อนดิบ้าน ใครก็ไม่รู้จักลืมชื่อไปละ <laughs> รอเล่น นี่จะเป็นผักด้านบนอ้อแปลงเนมไม่ใช่มีแค่นี้นะคะแปลงเนมอยู่ตรงนู้นอีกนู้น นี่เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเนมโดนยึดไปเว้ย ตอนแรกอะเนมยังไม่อัดคลิปใช่ไหมทีเนี้ยไอ้ตรงที่เนมปลูกตรงนั้นอะเห็นปะตรงเนี้ย เนี่ย เนมปลูกผักของเนมหมดเลยเว้ยทีเนี้ยมีคนมาไอ้นั่นมีคนมาโพดูดิ ตอนนั้นเนมไม่มีเงินไม่จนมากในตอนนั้นอะ มาโพของเนมเฉย ไม่เข้าใจเหมือนกันพอถามแล้วแม่งก็ไม่ตอบนะ ช่างแม่งมัน อุ้ยเนมไม่ชอบไอ้ลายจุดๆนี่แล้วว่ะ ค่อยไป PVP แล้วค่อยปิด โอเค ทำไมแหลกจัง ตุบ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  นี่อ้าวโตแล้ว โตเยอะเนอะเดี๋ยวรอให้เต็มแปลงแล้วค่อยมาทุบ ละกัน
คุยที่ร้านเขาอีกคุย
เนาะ
รวยคุยเงินเดือนเยอะอีกไอ้โมมันเล่าให้หนูฟัง พี่นันก็เลยบอกว่าอีกไม่นานหรอก ว่าไอ้โมคงจะถอนเขี้ยวถอนทุกอย่าง
จะ
ขนาดตาจำว่าปากแน่ๆยังต้องสยบ
ออกจากบ้านเลยปิดประตู อ่ะแล้วนี้เนี่ยว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็พอนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็มาเล่นกันได้นะคะ เจอเนมได้นะ และสวัสดีก็ขอขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกด Subscribe ให้เนมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หนูไม่ได้พูดนะไอ้โมมถามหนู